หลิงกวงฉาง พอได้แล้ว หยุดอัดมันเดี๋ยวนี้ ถ้ามันตายขึ้นมาใครจะใช้หนี้ฉันวะ แล้วอีกอย่างฆ่าคนตายต้องเสียเวลาจ้างจ้างพวกตำรวจมาเก็บกวาดอีก เรื่องติดหนี้เหรอ อ้าว ก่อนหน้านี้ไม่เห็นบอก นึกว่าเชื่อท่านได้เลย โอเค ผมหยุดก็ได้ แต่สภาพนี้ไอเด็กนี่มันจะอยู่หรือตายก็ยังขึ้นอยู่กับความอึดของมันละ โถงานนี้ไม่ยากเลยสักนิด ฉันแค่อยากจะเล่นกับเขาให้นานกว่านี้อีกสักหน่อย มือขวาของพ่อพ่อไม่โทษลูกหรอกนะ พ่อรู้ดีว่าลูกแค่ตื่นเต้นมากไปหน่อย เลยพลั้งมือไป มีใครส่งข้อความมาหาแกเหรอ ฉันเกรงว่าแกจะไม่สามารถมีแรงลุกขึ้นมาตอบข้อความนั้นได้หรอกนะ มา มาสกะ
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ฉันก็แค่มาถามเฉยๆ บ๊ายบาย
จางอยู่ชิงอีกแล้วเหรอ ผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริงๆเลยนะ ฮ่าฮ่าเห็นไหมกูบอกมึงแล้วไอ้โง่มันไม่ตายหรอกเว้ย ฮ่า มึงมีความสุขมากหรอวะไอ้ขยะเวยชูวูอดทนไว้นะพี่ ยะยังไม่ตายงั้นเหรอ งะงั้น งั้นแสแสดงว่านายก็เป็นของเล่นที่ไม่มีวันพัง งั้นมาเล่นสนุกกันต่อละกัน อะไรของนาย โนโน ฉันไม่ได้อยากจะสู้กับนาย ฉฉันก็แค่อยากจะทำตัวเป็นคนธรรมดาเดินดินและใช้ชีวิตอย่างภาค กินนี่ซะ แกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอะไรฉันทั้งนั้น ถ้าแกไม่ยอมให้ความร่วมมือกับฉันแล้วก็ ก็โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแหละ ฉัน ฉันไม่อยากจะสู้ แกนี่ทำตัวน่าน่าผิดหวังจริงๆเลย ทำไมถึงเอาแต่ทำตัวอ่อนแอแบบนั้น แกกลัวฉันจะฆ่าเหรอ จะทำอะไรก็ทำเถอะ นายไม่มีวันฆ่าฉันได้หรอก ฉันก็แค่อยากจะเล่นกับแก แกจะทำตัวเป็นคนกากๆต่ำต้อยงั้นเหรอ ฉันจะทำให้แกโดดโด่งดังเอง ฉันจะเป่าประกาศไปทั่วทุกที่เลยว่าแกเป็นอมอมตะ ไอตัวประหลาดเอ้ย แกนี่มันขี้ป๊อดว่ะ ไอคุณเจ้าชายต่างถิ่นรูปงามฮะ แกอย่ามาสร้างปัญหาให้ฉันนะ กูไปสร้างปัญหาให้มึงตอนไหนวะ หมัดเหล็กแห่งความเที่ยงธรรมเสริมแรงแกละแรงสยายนภาอาภรณ์เหรอ โอ้นี่มัน อุคิ ถ้าแกไม่อยากสู้กับฉันแล้วก็ ฉันขอตัวไปเล่นกับน้องสาวคนนี้แทนก็แล้วกัน ชื่อจางอยู่ชิงใช่ไหม เดี๋ยว นั่นแกคิดจะทำอะไรนะ ฉันจะส่งตำแหน่งของแกไปที่ ไปให้นางนั่น แล้วบอกให้มันมาหาแก ยังไงแกก็ไม่ได้อยากเล่นกับฉันนี่ งั้นนั่งดูฉันเล่นกับน้องสาวคนนี้แล้วกัน พวกมดปลวกไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรทั้งนั้น จะทำอะไรวะ เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอเลย อย่าเอาเธอเข้ามายุ่ง แกยอมแพ้แล้วไม่ใช่เหรอ อยากจะสู้แล้วหรือไง เพราะนางผู้หญิงคนนี้เหรอ เพราะผู้หญิงคนนี้แกเลยอยากสู้กับฉันงั้นเหรอ พ่อหนุ่มน้อย ผู้หญิงน่ะ สำหรับผู้ชายอย่างเราแล้วเป็นเพียงเศษ แค่เศษเสื้อผ้ากากๆ แกจะสวมใส่เมื่อไหร่จะหาอันใหม่มาแทนตอนไหนก็ได้ แกยอมสู้กับฉันเพื่อปกป้องผู้หญิงงั้นเหรอ เป็นเหตุผลที่น่าโง่มากเลยนะ ฉันบอกให้ แกสู้กับฉันแกก็ต้องสู้ ห้ามมีข้ออ้าง หมัดปืนใหญ่อัลมอนด์ ฉันล่ะเกลียดคนแบบแกที่สุดเลยรู้ไหม ฉันจะปกป้องใครด้วยเหตุผลอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องของแก โอ้ หน้าตาแกดูดีขึ้นมาแล้วนี่นา